เฮียปุ้ยยืนข้างนางเอกแล้วหน่อย โอ้โห
มีต้นนู้น
แหมเอฟซี
ก็มีกิ่งต้นนู้นก็มีแต่พาเดินไปดู
อันนี้เราเพิ่งเดินมาต้นที่สองเอง
อ่า
นะครับ
หายใจแรงแล้วเหรอ
พบกับเฮียปุ้ยซ้อหมิว
สวัสดีจ้า
ใน ในรอบปีใหม่หกเก้า
ฮะ
ไม่เจอกันหลายเดือนนะ
ก็ห้าเดือนหกเดือนได้เนาะ
ตั้งแต่ตัดลูกอะ่ะ
เดือนแล้วบ้างใช่
ห้าหกเดือนได้
แล้วเราก็หายกันไปใต้อีกคนก็หายไปเที่ยว อะไรอย่างเงี้ย
ห้าหกเดือนได้
มาเจออีกทีนี่หล่อเลย โอ้โห อันนี้เดี๋ยวสำรวจก่อนนะเดี๋ยวค่อยให้พี่ปุ้ยเล่าเรื่องการดูแล
อ่า
คือคือตอนเนี้ยมันออกเป็นรุ่นแบบนี้กับกับดอกมะเขือ
มีสองรุ่นครับ
มะเขือใหญ่
ฮะ
เอ่อบานครับดอก
บาน
บานด้วยนะ
ดอกกำลังบานกับไข่ไก่ไข่ไก่อยู่ไข่ไก่
ไข่ไก่
อ๋อ
เบอร์หนึ่งเบอร์ใหญ่แล้วนะ
คือหลักๆเราจะรุ่นสองรุ่นนี้
ครับ
ใช่
แบบนี้ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวคงจะรูทิ้ง
เหยียดตีนหนู
ฮะ
เขาออกเองอ่ะ
เอาออกเองให้น้ำเขาออกเองเขาเลย
อ๋อก็
ออกมาเรื่อยออก ออกเยอะ
แล้วทำไมปีนี้เหมือนขั้วยาวมากเลย
อืม ควร
หรือยังไงปีนี้
ค่อยยากขึ้น
แล้วก็แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ปีนี้
ไม่รู้มาใช่เหมือนเดิมจ้ะ
เหมือนเดิม
แต่ก็ลงสารไม่ใช่เหรอ
ลง
ลง
ขั้วเหมือนไม่ลงสารเลยดูดิดูดูหน้ากล้องก็ได้นะคู่แฝดดูคู่แฝดดิ คู่แฝดขั้วเป็นคืบ
ลงสาร
อืม
เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงก็แค่ว่าฝนตก
คือ
อืม
ฝนตกเร็วขึ้น
คืออากาศมันจะไม่เหมือนปีก่อนแล้วแหละหมายถึงว่ามีฝนมีอะไร
ใช่
แลบมาตอนที่เรากักน้ำกันด้วยเห็นว่า
อ่าใช่ใช่ แรงแต่สามวันฝนตกพอกำลังจะได้เอาตกอีก
แม้สามวัน
อืม
ยาวเลยของของต้นฤดูเนี่ยอืม
ฝนตก หยุดวันหนึ่ง ตกสองวันหยุดอีกวันหนึ่งตกอีกสามวัน
อ้าว แล้วไม่ไปไหนพี่ปุ้ย
<laughs>
<laughs> ไม่คนไหนสองตัวเลย
เอากลับไปก็
แล้วมีต้นเตี้ยๆกว่านี้ไหมหรือนี่เตี้ยสุดแล้วที่เรามี
มีต้นข้างบนครับต้นข้างบนก็มีแต่เดินไปดู
เราเดินสำรวจก่อนนะ
เดินไปเรื่อยๆครับเดินไปดูเหมือนกันเหมือนกันหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่านะ อันนี้เดี๋ยวสำรวจให้ เอฟ ซี หายคิดถึงก่อน เฮียปุ้ยซ้อมหมิวคืออยู่ระยะนี้
ใช่
หลักๆคือสองรุ่น
สองรุ่นครับ
เอ๊ะ แต่ทำไมเรามองเหมือนแปลงเราไม่ได้ sunburn หนักเหมือนเพื่อนเลยอะ
มันก็มีบ้างนะแต่ว่า
แต่ก็
มันมันมี
ก็น้อยไง
ถือว่าน้อย
ก็คือจังหวะเราเอาดอกรุ่นสองด้วย
เราก็ไม่ได้ไปดูสวนอื่นไงต้องถามพี่กวินนะพี่กวิน
ผมก็ไม่ได้ไปดู
โอ้โห
ไปมาหลายสวนอ่ะเป็นยังไงบ้างแต่ละ
อืม
เอา
ผมก็ไม่รู้
คนอ่ะ
เอาจนไหม้ใบแทบทะลุอ่ะ
ครับ
อ๋อ
มีแต่ใบอ่อนออกมาชุดหลัง
ใบอ่อนก็มี
ตอนที่เราไปดันดันดันดอกชุดชุดนอก
ไม่
แต่ใบอ่อนก็เหมือนเราเร่งเขาเข้มหมดแล้วเนี่ย
ครับเข็มหมดแล้วแขนหมดแล้วใช้ผึ่งไป
พึ่งนะ
ใช้ผึ้งเนาะ
สองซอง
พึ่งไง
เหมือนเดิมสุดเดิม
สองซองนี่
อยู่บ้านจึ๊บ
ลายแดงลายแดงแอบแวะมาเหรอ
มีมีมีครับแต่
ลายลายแดงแวะมาหน่อย
มีครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้หนังเข้ามาเขาคือเข้ามาเขาไม่ได้ทำอะไรเราเสียหายมากก็เลย
อันนี้แตกออกนะจ๊ะไม่ได้หลุดนะจ๊ะ
ไม่ได้หนังเข้ามา
เหมือนแถวนี้ไม่ค่อยมีป่ายางไหม
มีอยู่ข้างบนครับผมพ่นไปสองรอบใบแดงทีนี้นะ
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะไรแดงนะ
ไม่มีละมีมีมีมาเหมือนกันแต่ว่าเป็นบางต้นแต่ว่ามันไม่เยอะก็เลยไม่ได้นะ
มีบางๆ ที่สวนเราอ่ะพ่นแค่สองรอบนะปีเนี้ยแต่สวนอื่นน่ะนับไม่ถ้วนแล้วนะ
ใช่เห็นบางแปลงร่วงก็มีนะใบร่วง
อ่าอ่าอ่า
เอาไม่อยู่กันนะ
อุ้ยอันอันนี้ร่วงลูกร่วงหรือว่าไง
อันนี้เพิ่งแต่งเมื่อวันก่อนมั้งเนี่ย
ร่วงด้วย
ร่วงด้วยมือเรา
ครับรอยขอยอยู่
ดูรอยตัดได้เลย ร่วงด้วยมือเรา
อืม และไอ้ไอ้ที่เอาลงมาสวยทั้งนั้น
มันเยอะเลยแต่เอาออกเดี๋ยวมันแย่งอาหารกันเยอะ
ลูกบนต้นถ้านับแล้วก็
ตอนนี้นั่งอยู่มาสี่สิบ
สี่สิบแล้วนะ
สี่สิบห้าได้นั่นลองนับ
สี่สิบแล้วนะ
เออก็ถือว่าพอแล้ว
ก็แทบ ก็แทบ
สี่สิบ
แหละแต่ไม่ต้องไม่ต้องเอาเนี่ยรุ่นหลังเขาออกมาเองแล้ว
จะพอแล้วอ่ะ แต่มันสูงนะกล้องต้องขยันซูมขึ้นมา ก็ของของเฮียปุ้ยซ้อหมิวเนี่ยทุกแปลงมันจะทรงคล้ายๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มันจะออกเป็นยาวๆแล้วค่อยไปเบ่งทีหลังอ่ะ
ก็ก็เขาเรียกว่าอะไรอะทรงเขามาทรงเขามาสวยอะมันไม่เบี้ยว
เขามาเป็นไข่เลยอ่ะ
เข้ามาแต่ที่แรกเป็น
เออเขามาเป็นไข่
เขามาเป็นไข่
แบบนี้
เป็นลูกรักบี้เนาะ
เลยเนี่ย
เออ
โอ้
เออ เขามาเป็นไข่เลย
มาเป็นไข่อย่างนี้มันอย่างนี้มันเบ่งง่ายไง
อ่า
ใช่
แต่บางคนถ้ามาสั้นเลยเนี่ยมันต้องตัดสินใจว่าดึงไม่ดึงอีก
ใช่
อืม
ว่าดึงดึงลูกยาวหรือดึงใบมา
ถ้าดึ
ดึงไม่ถูกอีก
ถ้าดึงถ้าเกิดเขาสั้นแล้วเขาไปดึงยาวแล้วเขาจะไปเบ่งออกอีกจะออกหรือเปล่า
อ่ะ นั่นไง
นั่นแหละปัญหา
กลัวใบจะออกไปด้วย
ใช่แต่ของเราเนี่ย ไม่ต้องกลัวแล้วยังไงเขายาวมาอยู่แล้ว
อืม
เบ่งข้างได้เลย
อืม
แทบจะก๊อปปี้ปีที่แล้วมาเลย
ไม่เป็นไร
ก็สวยกว่าปีที่แล้ว
ส่งเดียวกัน
นี่
ส่งเดียวกันเลยทุกต้นเลย
นี่อุ้ย
มีการพัฒนาสิ
อุ้ยสวยจริง นี่อันนี้มีต่ำๆให้ดูแล้วก็
<laughs> โอเคพี่
ขอมีเป็ดโชว์บ้างไหมเนี่ย
ไม่มีมีแต่ไก่
สวนนี้ไปถามหาเป็ดนะ
มีแต่ไก่
ถาม
มีแต่งออกไปหมดแล้ว
แต่งออกมาแล้ว
เป็ดเป็ดอยู่พื้น
เป็ดอยู่พื้น
อยู่พื้นหมดแล้ว
อุ้ยสวยงี้ล่ะ
อืม อ่า
หนามนี่คือกำลังดีหรือโตหรือยังไงหรือเขียวหรือแดง
สำหรับผมว่าโอเคอยู่ฮะ
แบบนี้นะ
กำลังดี
กำลังดี
ไม่ต้องปี๊ดเพราะเรายังไม่ได้อัดอาหาร
อย่าง
อืม มีไว้พวงไว้อะไรด้วยนะ เอฟ ซี นะ อืม
หัวยาวยาว
ดอกออกมายังยาวเลย
เดินน้ำ
เอ้ยแปลงนี้เดี๋ยวค่อยคุยนะว่าให้น้ำกันยังไงเนี่ยทำไมยาวขนาดนี้ อ่ะ เริ่มบอกเคล็ดลับ เอฟ ซี ได้
อ่า
ถามเฮียปุ้ยซ้อหมิวว่าในในเรื่องการให้น้ำเนี่ย เห็นในหลายๆส่วนนะเขาก็ไม่แม่นเรื่องนี้เลย
อ๋อ
โดยเฉพาะนะ ต้นที่มีสองรุ่น
ครับ
อ่ะเราเอาแปลงเราก่อนเลยว่าเราก็สองรุ่นนั้นเนี่ยกล้องดูมีทั้งจะเป็นไข่ไก่แล้วเนี่ย แล้วก็ดอกบาน
อ่า
อ่ะเราให้น้ำยังไงพี่ปุ้ย
คือการให้น้ำผมคือจะให้น้ำวงกว้าง ตั้งแต่ที่แรกเลยนะ
คือวงกว้างตั้งแต่ทำใบ
ลดแค่ อ่าใช่แต่ทำใบตั้งแต่กระตุกเอาดอกเลย
เอาดอก
เออ
จนเป็นลูกเนี่ยก็คือยังวงกว้างเหมือนเดิม
วงวงเดิมตลอดทั้งฤดูกาลครับแล้วเดี๋ยวเอามาลดเวลาเอา
อืม แล้วก็หัวเรานี่คือแบบ
แบบมินิเหมือนเดิมมินิสปริงเกอร์
เขาเรียกอะไร มินิ
ครับ
อันนี้กี่หัวเนี่ย
อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นเป็นหัวสามร้อยแล้ว
แต่ก่อนมันสองร้อยใช่ไหม
สองร้อยครับแต่ว่าแรงดันเขาไม่ถึงเราเราก็ตีไปสองร้อยพอ
อ่าอ่า
แรงดันไอ้ในที่ว่าเขาดันขึ้นมานะ
อืม
คำนวณตีไปสองร้อยพอ
ก็คือเราตีไปสามร้อยสองหัว
อ่าอ่าโอเคครับก็ได้
เป็นมินิก็คือหัวจะเป็นฝอยๆหน่อย
ใช่
แล้วระยะเวลาณณ
ตอนนี้ให้อยู่อ่าหนึ่งชั่วโมงณตอนนี้นะ
หนึ่งชั่วโมง
ครับ
วันเว้นหรือยังไง
อ่าเว้นสามวัน
เว้นสามไหมเหรอ
ครับให้วันที่สี่
เข้าน้ำ วันที่สี่
อ๋อ เอฟซี
ใช่
เอ่อ
<laughs> แล้วจะห่างไว้ก็รู้คนอื่นเขาไงเขาไม่รู้
งงไปเลย
เออ
งงไปเลย
เพราะปีนี้ยังหาคนเว้นสามวันค่อนข้างน้อย
<laughs> ครับ
ในขณะที่เขามีลูกนะเขาก็กลัวลูกไม่เดิน
อ่า
แต่เรามันมีดอกบานด้วย ก็คือ แล้วแล้วเอาเอาก่อนว่าถ้ารุ่นแรกมาเนี่ย
รุ่นนี้แหละฮะ
เอารุ่นแรกก่อนที่ยังไม่มีดอกรุ่นนี้
รุ่นนี้ก็
ให้น้ำตะลุน
เหมือนกันเหมือนกัน
เว้นสามเหมือนกัน
เว้นสาม
ใช่
หนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
ใช่
ใช่
แต่ตอนเป็นดอกดอกเป็นดอกพวกมะเขือพวงหรือดอกอะไรผมให้วันเว้นวันอ่าสามชั่วโมงเลยนะ
อ๋อช่วงนั้นดอกมันจะเยอะเลย
คือจะให้ให้ดอกเขายืดไงช่วงแต่เท่าไรแต่ตอนนั้นเลยนะ
ให้ยืดไง คือรุ่นมะเขือพวงอ่ะ
ตั้งแต่มาแว้งเข้ามาแว้งขึ้นไปเข้าเข้ามะเขือพวงอะไรเงี้ยจะจะยืดเริ่มเริ่มตั้งแต่เป็นพวกเอ่อมาแว้งละ
อ๋อ ให้ดอกเขายืดยาว
จะเริ่มจะเริ่มให้เยอะแต่ตอนนั้นใช่ เว้น
ให้สามชั่วโมง
ใช่
สามชั่วโมงเว้นวันเลยยาวมาเลยครับ
เว้นวันหนึ่ง
ครับ
น้ำเยอะดิตอนนั้นน้ำเยอะนะ
ครับจะดันน้ำเต็มที่เลยช่วงนั้นแล้วก็มาถอยตอนดอกหอม
หัวมินินะต้อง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 ย้ำว่ามันเป็นหัวมินิไม่ใช่หัวเหวี่ยงนะคะต้องไม่ใช่หัวเหวี่ยง
แต่นี่เป็นหัวมินินะ เออ เออเออ
อืม
อืม
ก็จะค่อยๆลงไป
ครับ
ซึมไม่ได้แบบไหลโจ๊กออกไปข้างทาง
ไม่ไม่เขาจะอยู่ข้างใน
อยู่ใน
อ
เนี่ยืแต่อันนี้จะไม่ได้ให้จะให้พวกนี้
ม แล้วหัวสามร้อยคือเขาก็คนละข้างเนี่ยนี่สามร้อยเนี่ยสามร้อยนะ
ใช่
อย่ามารวมกันเป็นหกร้อยนะ
ไม่ได้รวมไม่ได้
ไม่ใช่ว่าเอามารวมกัน
เดี๋ยวน้ำไม่พอ
เออ ก็คือตอนที่เป็นเป็นดอกก่อนก่อนจะได้รุ่นนี้มาเนี่ยเราเราเดินน้ำอยู่ที่
ครับ สามชั่วโมง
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 เว้นวัน
วันเว้นวัน
วันเว้นวัน
ตั้งแต่มาแว้งตั้งแต่ดอกทำมาแว้งนะมาแว้งจะเข้ามะเขือพวงเล็กให้ยืดเข้า
อืม
เดินยาวมา
มา
อืม แต่ว่าอันนี้เป็นแนวทางนะเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ต้องไปปรับให้เหมาะกับ
อ่า อ่าแต่เป็นหวยพัดก็แต่เป็นหวยพัดก็มาชั่วโมงนึง
แปลงตัวเอง
หนึ่งชั่วโมง
ตีไปชั่วโมงเลย
อ๋อใช่ปะมันออกเยอะหน่อย
ครับ
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงเว้นวันไปเลยชั่วโมงครึ่งได้
ชั่วโมงครึ่งเว้นวันเหมือนกัน
ครับ ครับแล้วแต่อากาศถ้าในอากาศร้อนก็ตีนานหน่อยนะ
อืม
แต่แต่อากาศมีลมด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อืมแสดงว่าเราก็เดินไปเรื่อยจนถึง
ดอกหอม
ถึงดอกหอม
เริ่มถอยแล้วจะเริ่มถอยน้ำ เข้าเกือบขัวพวงใหญ่ที่มันติดแหลมๆอ่ะ
ช่วงนั้นเราถอย อ่าใกล้ๆบานแล้วกัน
ยังไม่หอมเท่าไหร่นะก็จะเริ่มถอยแล้ว
อ่า เราถอยมาเหลือเท่าไหร่นะ
ก็ เริ่มถอยวันก่อน
ถอยวัน
ถอยวันมาเป็นเอ่อจากทะเลจากเว้นวันจะมาเป็นสองแล้วก็มาเป็นสาม
เออ
จะจะถอยยาวจะถอยแบบ
ถอยอย่างนี้
งวดนี้เลย
ถอยแบบว่าจากที่เราเว้นสามวันเข้าน้ำวันที่สี่
อ่า
แล้วก็เป็นเว้นสองวันเข้าน้ำวันที่สาม
อ๋อ
ไม่ใช่จากไอ้นี่ไงจากจากที่ก่อนเว้นวันไง
เออ
อ่าอ่า
ก็ถอยไปเป็นเหลือสองวันเออเข้าวันที่สามเว้นสองวันเข้าวันที่สามแต่แต่แต่ถอยเวลาด้วย
เออ ถอยเวลาด้วย
เออจากจากสามชั่วโมงก็เหลือสอง
อืม
อ๋อคือวันกับเวลาเราถอยพร้อมกัน
ถอยชั่วโมงนึงเลย ถอยชั่วโมงเลยครับ
เลย
ได้มีผล
จนมาหยุดอยู่ตรงไหนนะ
อยู่อ่าหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
เว้นสามวันให้วันที่สี่
เว้นสามวัน
อืม
ตอนตอนดอกหอมมันนะตอนดอกจะบานน่ะนะ
อ่า
ถอยยาวเลย
ก็คือหลังจากหลังจากดอกบานก็ยัง
ยืนระยะนี่ยาวเลยครับ
ยาว
วัน
เว้นสามวัน
เว้น เว้นสามวันแต่ว่าเหลือชั่วโมงเดียว
ให้วันที่สี่เฉพาะที่นี่นะเออ
อืม แล้วตอนไหนที่เราจะมามาเพิ่มหรือยังไม่เพิ่มนะตอนนี้ก็ยังไม่เพิ่มเลย
ผมไม่เพิ่มเลยไม่เพิ่มเลย
แสดงว่าณณ
แต่ถ้าเป็นดอกแต่เกิดเออแต่เกิดเขาระยะดีแล้วก็อาจจะสองวัน จากจากเว้นสามวันน่ะนะ
อ่าอ่า
เป็นสองวันแต่ให้ยี่สิบนาทีเหมือนเดิมแต่เป็นหัวหัวใหญ่นะอันนี้ผมให้ชั่วโมงหนึ่งอยู่
อืม อ่า
เออ
ของเรายังเดินชั่วโมงหนึ่งอยู่
ใช่ใช่ใช่
อืม ถ้างั้นคือระยะไอ้ที่เราให้กับปริมาณน้ำอ่ะมันเหมาะกับรุ่นนี้แล้วก็ดอกด้วย
ดอกด้วยครับเพราะต้องเลี้ยงดอกเขาด้วย
ใช่
เอาในแปลงเรานะเราพูดถึงว่าแปลงเรามันเหมาะ
แปลงนี้นะแปลง
แปลงเรา
เหมาะสมนะ
แปลง
แปลงนี้แปลงนี้
เออ
อ่าแปลงนี้เหมาะสม
ใช่ใช่
เพราะว่าดูแล้วก็ไม่บันอะไรแข็งเท่าไหร่
อ่าครับ
มา
พอเว้นตั้งสามวันนะ
ครับ
แล้วลมโกโก้งี้แดดนี้ไม่มีปัญหาว่ามันแห้งเร็วเกินไปหรือไง
ไม่ไม่ครับคือผมจะดูดอกเป็นหลักดูดอกก็ดูดูดูสีหนามเป็นหลัก
อืม เพราะว่า
หลักก่อนแล้วก็ ค่อย
พี่ปุ้ยอ่ะเขาจะพูดเขาจะพูดเสมอว่าเราอ่ะอย่าไปคิดแทนต้นไม้
โดยรวมอีกที <laughs> ใช่ผมไม่ได้
ให้เราอ่ะสังเกตอาการว่า
ดูดูดอกดูใบเป็นหลักว่าเขา
ต้นไม้เขาฟ้อง
อืม
อ่
ฟ้อง
ว่าจะอยาก
า
อาการอะไรเราออกมา
ได้น้ำมากน้อยขนาดไหนไง
อืม
เราถึงจะ มีวิธีการอย่างไรกับต้นไม้จะเดินน้ำจะเพิ่ม
ใช่
อืม
จะถอยให้เราสังเกตเขาเราอ่ะอย่าไปคิดแทนเขาพี่ปุ้ย
อ่าอย่าไปคิด
อืม
เขาจะพูดแบบนี้ตลอด
แทนเขา
คือต้องมาดูเขาจริงๆว่าดอกเขาเป็นแบบนี้อย่างนี้นะ
ดูเขาต้องดูดูดู ครับ ตอนคืนก็ต้องมาดูเขาตอนวันต้องมาดูเขาตอนคืนกับ
อืม
อืม
ดอกเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยตอนตอนไก่บานอะไรเงี้ยต้องมาดูเขาตอนบานแล้วเนี่ย
อืม อันนี้สำคัญเพราะว่าหลายคนชอบไปคิดว่าให้ไปดูใบตกไม่ตก
สำคัญ อ๋อ
อันนั้นดูไม่ได้อีกเพราะว่าใช้ของบางทีใช้ซานโฮไม่ค่อยใบไม่ตก
มันต้อง
ไม่ตก
มันมัน
ใบไม่ตกมันดูไม่ได้
ใบเด้งใบเด้ง
ต้องดูต้องดู
โอ้
เขาจะบอกตอนตอนนี้แหละก็จะบอกก็ดอกกับ
เช็คขั้ว
หลวงเนี่ยนะ
เออ
ความขั้วแข็งขั้วอ่อนมางอดอกมาดูสีหนาม
อ่า
อืม ก็คือการเช็คที่ดีคือต้องมาดูที่ดอกเขาเลย
ครับดูที่ดอกดูที่ดอกกับเอออย่าดูอย่าดู
อย่าไปดูภายนอกไปดูอากงอากาศไปดูอะไรเงี้ยไม่ได้
เออ ใช่
อ่ะ เอฟซี
เห็นแดดร้อนลมโกกแดดร้อนแต่หนามยังดีดอกยังเด้งอยู่ก็ไม่ใช่แล้ว
อ่า ก็ไม่ต้องเพิ่มน้ำไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องไปนั่นต้องอะไรครับ
อันนี้สำคัญ
ครับ
นะเพราะบางคนฟังอย่างเดียวแล้วก็ดูใบ
ครับแต่สำคัญ
อืม
ดูใบ
คือวงน้ำต้องต้องต้องสำหรับผมนะตีเต็มภูมิตลอดมันจะไม่เคยเรียนวงน้ำแต่มากับถอยเวลาถอยวันเอาแค่นั้นเองแล้วดูต้นไม้เป็นหลัก
อืม คือสูตรสูตรที่เราใช้มาตั้งแต่เดิมดั้งเดิมเลยคือเป็นแบบนี้
ดังเดิมเลยครับ ครับ
แล้วก็เป็นแปลงนี้แปลงเดียวหรือ
ทุกแปลง
ทุกแปลงเหมือนกันหมด
ทุกแปลง
เดี๋ยววันหน้าดูแทงที่แตงเมก็ได้
โอ้แตงเมเห็นบอกว่าเป็นพระเอกเหมือนกันนะแตงเม
เหมือนกันหมดเหมือนกันนะ เหมือนกันเหมือนกัน
คือไอไอเรื่องสภาพดินเหลืออากาศเนี่ย เอฟ ซี มันมันก็อีกเรื่องนึงนะ
อ่า
แต่วันนี้เฮียปุ้ยช่องหมิวก็คือทุกแปลงมันเป็นน้ำแบบนี้หมด
ครับ
น้ำวงกว้างหมด
วงกว้างหมดเหมือนกันหมด
อ่า แล้วข้อดีอีกเรื่องนึงที่เราเดินมาแล้วเราเจอก็คือ sunburn น้อย
ไม่ค่อยมีอะไรจะ
น้อยบางแปลงนี่ไหม้เป็นวงใหญ่ๆทะลุเยอะมากอันนี้เจอเหมือนกันแต่น้อย
น้อยมากเลยแต่
อาจจะเป็นเพราะเราตีน้ำกว้างไหมเป็นไปได้ไหม
น่าจะใช่ใช่เป็นส่วนช่วยเยอะ
ใช่ใช่ มีส่วน
สดชื่น
ครับ
แต่อีกอันหนึ่งที่หลายคนกังวลคือให้น้ำวงกว้างเมื่อไหร่เนี่ยใบจะออก
อ๋อไม่ออก
ไม่
เกี่ยวไหม
ไม่
หมายสำหรับผมไม่เกี่ยว
หรือเราไม่ได้เติมเชื้ออะไรให้มันออก
หมายไม่มันคือ
ไม่ได้เติมปุ๋ยหรือยังไง
ใบหนึ่งใบสองต้องใหญ่แค่นั้นพี่ทำใบนะ
อ๋อ
ใบหนึ่งใหญ่ใบสองก็ต้องใหญ่ตาม
คณะเราไม่เห็นมีใบเล็กสักแปลงโอ้โห
<laughs> ไม่ แล้วมันจะตอบโจทย์ทุกอย่างเลยจะมันจะไม่ใช่เรื่องยากเลยทุเรียน
เอา ดู ดูใบใบสุดท้ายกัน เอฟ ซี ใบไหนจะไปออกได้ตอนเนี้ย
<laughs> มันใหญ่ ครับที่ไอคลิปที่ราชพีก่อนไปตายที่ว่าใบที่ว่าใบใบนี่ใหญ่แล้วจะไม่กลัวการออกดอกการอะไรเลย
เออ ต้นนั้นยังอยู่ไหม
อยู่อยู่เหมือนกันหมดมัวเต็มเลย
มีดอกไหม โอ้ เดี๋ยวไปดู
ครับผม
เฮียปุ้ยซานโฮโมเดลเยี่ยมไหมครับ
เยี่ยม
จะใหญ่ไปไหนเนี่ยใบสุดท้ายก่อนลงสาร
<laughs>
สบายมากนะ
สบายสบายครับ
เอาอยู่
เอาอยู่
ดอกพึบนะ
ครับ
โอ้สุดยอดจริงๆใบสองใบนี้ปิดหน้าเฮียปุ้ยหมดเลย
เมื่อเต็มเดือนนี้ดูในคลิปก่อนนะ
เหรอ
ต้นต้นประจำเราเดี๋ยวไปดู
ก่อนได้ทำสาร
ต้นประจำนะ
เออ
และพวงนั้นก็มีออกมาด้วยไหม
แต่ฝนมีครับแต่ฝนเขาไม่มาตกขานก่อนก็น่าจะเต็มหมดแล้วไม่น่าจะมีรุ่นรุ่นนี้หลุดมา
มี
มันน่าจะได้รุ่นเดียวนะ
ครับ
ถ้าไม่โดนสกัดดาวรุ่งไปก่อน
โอ้ที่นี่ตก
ฝน
ตกพร่ำเพรื่อด้วยเก็บเขา
เขาแกล้งไงเราจะไปเที่ยวไง แต่เราก็ยังไป
ก็ยัง
ไปพอดีเลยแล้วก็ตก
มัน มันต้องไปมันเบรกไม่ได้แล้ว
เราก็ยังไปอยู่ดี
แล้วก็ตกเออ
ห้ามไม่อยู่
เครื่องล้อหมุนแล้วมันเบรกไม่ได้แล้ว
เออ
ก็เลยได้รุ่นสองมาด้วย
เออ
เอฟ ซีคือมันยังออกไม่สุดอะแล้วฝนมันมาก่อน
ไม่ได้ผลยาว ครับ ไม่ได้ผลซ้ำเขาไงไม่ได้นั่นเขายาวเลยเนี่ย
อ๋อ ไอซีนี่คือในเรื่องการให้น้ำ นะครับและเดี๋ยวเราสำรวจ ไปดูว่าใบใหญ่ที่เขาว่าออกดอกยากสะสมอาหารช้าจะได้ดอกไหมไปดูกันไป
อะไรเลย โอ้
ซานโฮโมเดลใช้ดีจริงเกษตรทั่วไทยเขาใช้กันทั้งปี ต้นโตไว้แข็งแรงใบสวยดีผลดกผลโตคุณภาพพรีเมียมซานโฮโมเดลใช้ดีจริงๆสวนทุเรียนทุกที่ลูกสวยเต็มที่ตลาดเรียกหาขายได้ราคาดีซานโฮโมเดลตัวจริงทางเกษตรไทย ใช้จริงเห็นจริงได้เงินจริงซานโฮโมเดลใช้ดีจริง ทั้งสวนทั้งไร่ทั้งไทย ของดีมาแล้วจ้า ซานโฮโมเดล ลงสวนลงนาเหนื่อยมาทั้งปีอยากได้ผลผลิตดีต้องมีของดีพืชสวนพืชไร่นาข้าวก็ใช้แก่พระเองนั่นไงทุเรียนไทยของดี บำรุงตรงจุดเห็นผลไว ต้นแข็งแรงใบสวยไม่โทมใส่แล้วรู้เลยว่าสวยอย่างแรงไม่ต้องดงต้องเดาให้แข็งใจ ซานโฮโมเดลใช้ดีจริงเกษตรทั่วไทยเขาใช้กันทั้งปี ต้นโตไว้แข็งแรงใบสวยดีผลดกผลโตคุณภาพพรีเมียมซานโฮโมเดลใช้ดีจริงสวนทุเรียนทุกที่ลูกสวยเต็มที่ตลาดเรียกหาขายได้ราคาดีซานโฮโมเดลตัวจริงทางเกษตรไทย ใช้จริงเห็นจริงได้เงินจริงซานโฮโมเดลใช้ดีจริง ทั้งสวนทั้งไร่ทั้งใจ